รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
อิติปิโสภควายาตายามดี วันพฤหัสบดีชัยศรีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ ทานศีลภาวนาพาสุขสมบูรณ์ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการสายธารแสงธรรม ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดี เวลา 5:00 น. ถึง 5:30 น. รายการส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจวัตรของพระสงฆ์ ผมณรคมพิษขวัญมิ่งผู้ดำเนินรายการ ขณะนี้ผมอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตซัมปะกง หรือหลวงพ่อโตหมอยาวัดหัวกระบือ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุเก่าแก่กว่า 280 ปี สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ปัจจุบันพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ พระอุปัชฌาย์ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดหัวกระบือ แขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เป็นปีที่ 51 ครับ กราบนมัสการครับหลวงตาครับ
จ้าเจริญพรจ้ะ
กราบนมัสการครับ พระสมุทรคุณากรอาภากโล เลขาเจ้าวาดวัดหัวกระบือครับ หลวงตาครับ ยามเช้าอย่างนี้ วันพฤหัสบดีญาติโยมกำลังรับชมรายการสายธารแสงธรรมอยู่ณขณะนี้นะครับ ให้หลวงตาให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับทานศีลภาวนาพาสุขสมบูรณ์ครับกราบนิมนต์หลวงตาครับ
เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ รับชมรับฟังรายการสายธารแสงธรรมอยู่ในขณะนี้ ก็เริ่มจะรุ่งอรุณ วันเช้าวันพฤหัสบดี ในช่วงเช้านี้แล้วญาติโยมท่านสาธุชน เราท่านทั้งหลายที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มีโอกาสพบพระพุทธศาสนาได้มีโอกาส ได้ศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าและก็มีโอกาสได้ฟังธรรม ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์มากมายหลายรูปหลายองค์ด้วยกัน ในช่วงเช้าเช่นนี้เราท่านทั้งหลายเมื่อ เรา ตื่นขึ้นมาเช้าโดยเฉพาะก็ ส่วนมากแล้วเราก็จะทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ตามเคหสถานบ้านเรือนของเราท่านทั้งหลายแล้วก็ ส่วนมากแล้วโยมก็เมื่อทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาแล้วก็จะเจริญ สมถกรรมฐานหรือว่าวิปัสสนากรรมฐานส่วนสมถกรรมฐานนั้น ก็ โดยเฉพาะ ที่เป็นธรรมดาธรรมดาหรือส่วนกลางที่เราท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบก็คือหายใจเข้าหายใจออก ให้มีสติระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอๆหายใจเข้า ให้ภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธหายใจเข้าภาวนาว่าพุทธหายใจออกภาวนาว่าโธอย่างนี้ สัก5 นาที10 นาทีโยมจิตจะสงบเมื่อจิตสงบแล้วนั่น <coughs> จิตเป็นสมาธิบุญเกิดขึ้นปัญญาก็จะเกิดขึ้นตามมาหากว่าเรามีบุญบารมีแก่กล้าในอดีตชาติก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตนให้บรรลุ คุณธรรมของพระริยเจ้าได้ชั้นใดชั้นหนึ่งตั้งแต่ชั้นพระโสดาบันพระสกิทาคา หรือถ้ามีบุญบารมีแก่กล้าก็สามารถ ประพฤติปฏิบัติตนให้บรรลุพระอรหันต์ได้นะแล้วก็ ปกติแล้วเราก็จะมีเช้านะ ทุกครอบครัวหุงข้าว ทำกับข้าวข้าวปลาอาหารแล้วก็ จะ เริ่ม สร้างทานบารมี ทำบุญตักบาตร แด่ พระสงฆ์องค์สามเณรที่ออกโปรดสัตว์ในช่วงเช้าเราก็จะ ทำบุญใส่บาตรเป็นการอุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเพื่อให้พระสงฆ์ได้อยู่ดำรงพระพุทธศาสนาและจะได้นำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไป <coughs> เผยแพร่หรือว่าชี้แนะนำญาติโยมท่านสาธุชน ให้ได้รับรู้รับทราบถึงหลักธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะแล้วก็จะได้มีโอกาสไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาหรือว่าเจริญ <coughs> พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณดังได้กล่าวแล้วก็ขอเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงตาครับหลวงตาครับเราชาวพุทธนับถือพระพุทธศาสนานะครับอยากทราบว่าการทำบุญการสร้างกุศลเนี่ย จุดมุ่งหมายที่ชาวพุทธเราทำนะครับเพื่อวัตถุประสงค์ใดครับครับนิมนต์หลวงตาครับ
เจริญพร การทำบุญใช่ไหม
ครับการทำบุญการสร้างกุศลนะครับ
การทำ เจริญพร
ครับ
ทำบุญ ก็คือการสร้างกุศลกุศลแปลว่าฉลาดเป็นผู้ที่มีกุศลหรือว่าแปลว่าฉลาดฉลาดในการสร้างกุศลผลบุญสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเป็นบารมีสะสมไว้
ครับ
ใน กายจิตใจของเราก็เป็นอริยทรัพย์นะเป็นทรัพย์ที่ไม่สูญสลายไม่หายไปไหนเป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ใดๆทั้งสิ้นก็ขอเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงตาครับหลวงตาครับ อานิสงส์ของการทำบุญ ชาวพุทธเราเนี่ยไม่ว่าจะ ตักบาตรให้พระสงฆ์การทำบุญเลี้ยงพระหรือว่าสร้างวิหารลานเจดีย์สร้างพระพุทธรูปหรือว่าบวชเนี่ยครับอานิสงส์ที่ชาวพุทธเราทำเนี่ยมีอะไรบ้างครับหลวงตาครับ
ก็เป็นการสร้างบุญบารมีสร้าง คุณงามความดีสร้างบารมีไว้เป็นกำไรชีวิตของเราท่านทั้งหลายโยม
ครับ
คนเราเนี่ย ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มีโอกาสพบพุทธศาสนาหรือว่าแม้แต่ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาเนี่ย
ครับ
บุคคลเราเนี่ยจะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันมาโดยตลอดถ้าหากว่าเราไม่สร้างบุญสร้างกุศลไม่สร้างคุณงามความดีไม่สร้างบารมีไว้เนี่ย เมื่อล่วงลับดับจิตไปแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และยังไม่ได้มีโอกาสพบพุทธศาสนาที่เราได้มาพบพุทธศาสนาเพราะบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เรากระทำไว้ทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันนี้และปัจจุบันเราทำบุญทำกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีแล้วเนี่ยก็ระลึกนึกถึงครั้งใดคราใดจิตใจก็จะผ่องใสจิตใจก็จะเบิกบานนะ ก็ขอเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงตา อันนี้เป็นใกล้ตัวครับหลวงตาอย่างมีญาติโยมนิมนต์พระสงฆ์ไปเจริญพระพุทธมนต์ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลต่างๆครับ เจ้าภาพโยนจำเป็นต้อง อาราธนาศีลห้าเนี่ยเป็นภาษาบาลีต้องจำเป็นไหมครับหลวงตา
ก็ก่อนจะทำอะไรก็ตาม
ครับ
จะทำบุญทำกุศลเนี่ย เรื่อง การที่จะทำจิตให้บริสุทธิ์ได้นี่ก็จะต้องรับศีลซะก่อนศีลนั้นเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ทางกายวาจาและก็ใจศีลห้าเนี่ยปาณาติปาตาเวรมณีอทินนามุสากาม
ครับ ครับครับ ครับ
ก็ก่อนที่จะทำอะไรจะทำบุญทำกุศลก็ให้จิตใจสะอาดปราศจากเครื่องเศร้าหมองจิตใจผ่องใสด้วยการสมาทานศีลนะสมาทานศีลห้า
ครับ
แล้วก็เราก็เมื่อมีศีลห้าแล้วเราก็จะไม่ไปทำ ผิด ในกฎกติกาของทั้งศีลทั้ง5ข้อ5ประการ นะเจริญพร
ครับ อ๋อ สาธุครับหลวงตา
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 00 5800
หลวงตาครับวัดหัวกระบือเนี่ยนะครับสร้างมาเมื่อสมัยใดและปัจจุบันนี้กำลังพัฒนาอะไรบ้างครับหลวงตาครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน วัดหัวกระบือเนี่ย เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งในพื้นที่เขตบางขุนเทียนนะเป็นวัดในประวัติศาสตร์นะวัดหนึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ครับ
มีเอกสารจดจานจารึกไว้ชัดเจนว่า สร้างเมื่อพ.ศ. 2281 นะเอกสาร มีอยู่ที่ กรมการศาสนาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั้นก็ สมุดข่อยฉบับหนึ่งจดจานจารึกไว้ชัดเจนว่า ข้าพเจ้านายบุญคำได้สร้างพระพุทธคุณคัมภีร์หนึ่งพระพิธรรมคัมภีร์หนึ่งและก็พระวินัยคัมภีร์ สร้างถวายไว้ณวัดหัวกระบือนี้เมื่อปีพ.ศ. 2286 ก็ยืนยันได้ว่า สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายหลังจากสร้างวัดแล้ว
ครับหลวงตา
5 ปีก็มี เอกสารที่สำคัญจดจานจารึกไว้ชัดเจนและอีกฉบับหนึ่งก็ มีสมุดข่อยนะ เล่มกันฉบับยาวประมาณสัก2 ฟุตโดยประมาณกว้างประมาณสัก 4-5 นิ้วโดยประมาณหนาประมาณสัก2 นิ้วโดยประมาณ จดจานจารึกไว้ชัดเจนเช่นกันว่า เจ้าที่การวัดมหิงสาธารามนะท่านได้สร้าง สมุดข่อยเล่มนี้ไว้นะณที่วัดหัวกระบือแห่งนี้ นั้นก็จะจึง มีเอกสารชัดเจนว่า วัดหัวกระบือเนี่ย เดิมจริงๆอาจจะใช้ชื่อว่าวัดมหิงสาธารามนี่วัดคำว่ามหิงสาเนี่ยคือพญาควายนะโยมมหิงสาคือควายวัดมหิงสาธารามเจ้าอธิการ ส่วนคำว่าเจ้าอธิการเนี่ยหมายถึงว่าเป็นเจ้าคณะ เป็นเจ้าคณะผู้ปกครองเจ้าอธิการวัดมหิงสาธารามหลวงตามาค้นพบเมื่อมาเป็นเจ้าวาดนี่ก็ ในสมัยนั้นเมื่อพ.ศ. 2516 สมัยนั้นก็100 กว่าปีแล้วนะ100 กว่าปี แล้วขณะนี้หลวงตามา ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดหัวกระบือ 51-52 ปีก็เท่ากับ150-60 ปีแล้วเจริญพร
อ๋อครับสาธุครับหลวงตาครับหลวงตาครับ ปัจจุบันนี้หลวงตาได้พัฒนาวัดเจริญรุ่งเรืองมากนะครับกำลังสร้างอุโบสถ อุโบสถไม้สัก5ชั้นครับอยากให้หลวงตา
3 ชั้น
นับแล้ว5ชั้นครับหลวงตา
ทั้งชั้นเพดานตั้งใต้ดินขึ้นไปขึ้นชั้นเพดาน
ทางชั้น ใต้ดิน ทางเพดานด้วยเป็น5 ชั้นครับอยากให้หลวงตาเล่าเพราะผมจำได้ว่าผมมาเผยแพร่รายการตั้งแต่หลวงเป็นพื้นดินแล้วก็เริ่มเสาเข็มอยากให้หลวงตาเล่าตอนนั้นเลยครับ
นับชั้นก็เป็น5 ชั้นเจริญพร เจริญพร
กราบนิมนต์ครับ
ก็อุโบสถหลังใหม่ใช่ไหม
หลังใหม่ครับหลวงตา
อุโบสถหลังใหม่เนี่ยก็เริ่ม จริงๆแล้ววางศิลาฤกษ์มา เป็นเวลาถึง2 ปีเศษๆหรือเกือบ3 ปี
ครับ
แล้วก็จึงได้รวบรวมหาปัจจัยส่วนหนึ่งมาเริ่มนะ งานการก่อสร้างตั้งแต่ เท ฟุตติ้งเทคานเทพื้นเทรีนด้านล่างแล้วก็ชั้นที่1ที่2ที่3ที่4ถึงชั้นที่5นี่ก็
ครับ
เป็นเวลาก็หลายปีแล้ว
ครับหลวงตา
แล้วก็อุโบสถหลังนี้ ก็แม้แต่ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย สมบูรณ์แบบแต่ก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ มาเป็นเวลาประมาณ 3-4 ปีโดยประมาณนะเจริญพร
ครับหลวงตา ครับ อยากถามหลวงตาครับแต่ละชั้นที่หลวงตาวางแผนไว้ครับหลวงตาจะสร้างอะไรบ้างครับ
ก็ชั้นที่1นั้นก็จะเป็น ศาลาปฏิบัติธรรมนะในชั้นหนึ่งนะชั้นที่1เป็นศาลาปฏิบัติธรรมและชั้นที่2ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ชั้นที่3ก็จะเป็น อุโบสถ ชั้นสูงสุดชั้นที่3แล้วก็ยังมีฝ้าเพดานนะส่วนชั้นใต้ดินนั้นก็
ครับ
จะเป็นที่ สำหรับให้ญาติโยมท่านสาธุชนเดินลอดใต้ฐานพระประธานแล้วก็
อ๋อ
ชม
ครับ
สิ่งของเล็กๆน้อยๆที่ทางวัดได้เก็บไว้เป็น พิพิธภัณฑ์ก็ส่วนหนึ่งเจริญพร
อ๋อครับสาธุครับหลวงตาหลวงตาครับเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมาวันวิสาขบูชาหลวงตาได้ทำพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็เททอง หลวงพ่อโตองค์จำลองเพื่อจะประดิษฐานในอุโบสถหลังใหม่อยากให้หลวงตาได้กล่าวสักนิดหนึ่งครับ
เจริญพร เมื่อวันวิสาขบูชา วันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 วันที่ 22 พุธที่ 22 พฤษภาคมซึ่งเป็นวัน
พฤษภา
วิสาขบูชาหรือวันวิสาขบูชาโลกที่วัดหัวกระบือแขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ก็ได้กำหนดจัดสร้างหลวงพ่อโต
ครับ
จำลองจากองค์ดั้งเดิมภายในอุโบสถนี้นะ หน้าตักทั้งหมดก็80 นิ้ว
2 นิ้ว
หน้าตัก 22นิ้ว
ครับ
และก็หน้าตัก9 นิ้วที่โยมเห็นอยู่
9 นิ้ว ทีวี
ในจอทีวีนี้แล้วก็ยังมีหน้าตัก5
ครับ
นิ้วนะ อีกจำนวนหนึ่ง ก็ญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้มีกุศลศรัทธา มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพบริจาค ทองคำบ้างบริจาคทองเหลืองทองแดงที่โยมมีอยู่ในเคหสถานบ้านเรือนบางคนบางท่านโยม มีแหวนใน นิ้วมีสร้อยข้อมือมีสร้อยคอทองคำ ด้วยกุศลศรัทธา ก็ได้บริจาค มาหล่อหลอมเป็นองค์พระปฏิมากรคือองค์หลวงพ่อโตที่จะนำประดิษฐานบนอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่เนื้อที่400ตารางวานี้ก็ขอเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงตาแล้ว ได้ทราบข่าวมาว่าหลวงตาจะทำเป็น เขาเรียกซุ้มแก้วบนอุโบสถหลังใหม่ ที่ว่าจะนำพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก5 นิ้ว
หน้าตัก 5 นิ้วเจริญพร
เรียงประมาณสักผมดูแล้วเนื้อที่มัน1 ไร่ครับหลวงตาแต่ละชั้นประมาณเป็นพันๆองค์ได้ไหมครับหลวงตา
จ้ะ ก็ยังไม่ทราบจำนวนก็นับว่าหลายหลายร้อยองค์ที่จะทำเป็นซุ้มเรือนแก้วแล้วก็นำ
ครับ
เอาพุทธรูปหลวงพ่อโตเนี่ยบรรจุไว้ในช่องแต่ละช่อง
ครับ
ให้เป็นที่สักการะบูชาเลือโยมเห็นแล้วก็จะเป็นที่เจริญ หูเจริญตาเจริญใจเลือเจริญได้เจริญจิตภาวนาระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตลอดกาลตลอดเวลาคือทำให้จิตใจผ่องใสจิตใจเบิกบานก็ขอเจริญพร
ครับหลวงตาครับสาธุครับแล้วเผื่อถ้าญาติโยมอยากจะร่วมบุญร่วมกุศล อยากจะนำ พระ องค์จำลองหลวงพ่อโตมาที่ซุ้มเรือนแก้วสามารถที่จะทำได้ด้วยไหมครับ
ก็ญาติโยมทั้งสาธุชน ซุ้มเรือนแก้วทั้งหมดก็จะ ทำไว้ให้ญาติโยมทั้งสาธุชนได้เป็นเจ้าภาพ หล่อ หลวงพ่อโตจำลองขนาดหน้าตัก5 นิ้วเนี่ยบรรจุแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มไว้ให้เป็นอนุสรณ์ ของชีวิตของครอบครัวของท่านและของเราท่านทั้งหลายเมื่อ เราสร้างไว้แล้วเนี่ยโยมจะเป็นสมบัติของ ประเทศชาติของศาสนาแล้วท่านผู้ใดมาเห็นมากราบมาไหว้เราก็ได้บุญได้กุศลตลอดกาลตลอดเวลาก็ขอเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงตา
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845111199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
กราบนมัสการ พระสมุทรคุณากรอภากโลนะครับเกี่ยวกับเรื่องสวนเกษตรที่หลวงตาได้ดำเนินการแล้ว ท่านพระเอ็มได้ปฏิบัติตามหลวงตาเป็นยังไงบ้างครับอยากให้พระเอ็มได้เล่าให้ญาติโยมที่กำลังชมรายการณขณะนี้ครับ
เจริญพรคุณโยม ก็ ในช่วงนี้ทางวัดหัวกระบือก็ได้ใช้พื้นที่นะโดยที่อาตมาภาพก็ได้สนองงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านในการที่ปรับภูมิทัศน์บริเวณด้านหลังของกุฏิสงฆ์ทางด้านลานจอดรถทิศตะวันตกก็ได้ปรับภูมิทัศน์ในส่วนนั้นเล็กๆน้อยๆในการจัดทำเป็นแปลงเกษตรการเรียนรู้ผักสวนครัวรั้วกินได้ โครงการโคกหนองนาโมเดลนะคุณโยมนะเพื่อสนองโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ท่านได้ทรง คิด ริเริ่มนะแนวทางการกระทำเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวได้ซึ่งในทางวัดก็ได้เล็งเห็นความสำคัญถึงโครงการนี้ว่าเกษตรพอเพียงนั้น ไม่ใช่ทางรอด ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางที่ทำให้พวกเรานั้นพออยู่พอกินแล้วก็ประทังชีวิตเราได้และที่สำคัญนอกเหนือจากการเลี้ยงดูชีวิตตัวเองและครอบครัวแล้วก็สามารถนำพืชผลการเกษตรของเรานั้นไปขายจำแนกแจกจ่ายให้กับคนทั่วไปอีกด้วยซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ได้เล็งเห็นความสำคัญจึงได้มอบหมายงานให้อาตมาภาพพร้อมทั้งคณะสงฆ์และสามเณรภายในวัดร่วมด้วยช่วยกันในการปรับภูมิทัศน์ตอนนี้ก็ดำเนินการตามลำดับขั้นตอนคุณโยมนะก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังนะข่าตะไคร้ใบมะกรูดพืชผักสวนครัวรวมไปถึงแตงกวาแล้วก็มีจุดให้คุณโยมมาถ่ายภาพเซลฟี่นะเช็คอินกันบริเวณทางเข้าลานเกษตรแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีการจัดทำเป็นแปลงทุ่งทานตะวันเร็วๆนี้ก็เชื้อเชิญเจริญพรคุณโยมนะคณะนิสิตนักศึกษารวมถึงหน่วยงานเครือข่ายต่างๆถ้าต้องการที่จะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าต้องการที่จะมาดู การทำโคกหนองนาโมเดลเป็นตัวอย่างในการที่จะไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันก็เชื้อเชิญเจริญพรคุณโยมได้ที่วัดหัวกระบือนะคุณโยมหรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดวันเวลาที่จะเข้ามาศึกษาข้อมูลได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 087 500 5800 หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 083 996 5351 ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรคุณโยมนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆคุณโยมเจริญพร
ครับสาธุครับแล้วโครงการที่กำลังทำอยู่ณขณะนี้นะครับ มีพืชธัญญาหารอะไรบ้างครับได้แนะนำให้ ญาติโยมได้รับฟังนิดนึงครับ
เจริญพรคุณโยมตอนนี้ที่เริ่มผลิดอกออกผลแล้วก็จะเป็นในส่วนของมะนาวแป้นนะแล้วก็มะนาวยักษ์นะคุณโยมหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามะนาวส้มโอใครไม่เคยเห็นมะนาวลูกเท่าส้มโอนะซึ่งเดี๋ยว ทางช่อง 5 ก็จะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะคุณโยมหรือใครอยากเห็นของจริงก็เชิญเจริญพรที่วัดหัวกระบือได้รวมถึงพริกยาวนะคุณโยมพริกยาวยาวประมาณสัก20 เซนได้นะใครไม่เคยเห็นก็มาดูกันได้เรามีพืชพันธุ์ธัญญาหารแปลกๆหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเจ็ดสีนะแล้วก็แตงกวาที่นี่เป็นผักปลอดสารพิษนะคุณโยมนะ ผักพืชธัญญาหารทั้งหมดของวัดหัวกระบือเป็นผักปลอดสารพิษ 100% ไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงนะคุณโยมนะเรามีวิธีป้องกันแมลงด้วยเกษตรอินทรีย์คุณโยมเช่นการใช้น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำยาล้างจานผสมกับน้ำเปล่าอย่างเงี้ยก็คือสามารถมันปลอดสารพิษดีกว่าการไปใช้สารเคมีแล้วก็ส่งผลต่อผู้ทานแล้วก็ผู้ที่ปลูกด้วยนะสูดดมทุกวันก็เสียสุขภาพเป็นสารตกค้างในร่างกายฉะนั้นคุณโยมอยากที่จะศึกษาก็เชิญเจริญพรแล้วก็เรามีปุ๋ยซึ่งเป็นมูลสัตว์ก็คือเป็นมูลของโคกระบือ ซึ่งโคกระบือนี้ก็เป็นโคกระบือที่คุณโยมไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์นี่แหละเราก็เอานำปุ๋ยนั้นมาใส่ให้กับต้นไม้เพื่อที่จะให้ต้นไม้เจริญงอกงามคุณโยมก็มีพืชธัญญาหารมากมายเลยทั้งดอกแค มะรุมไข่ฝักใหญ่ๆยาวๆนะคุณโยมมีหลายอย่างมากมายเลยก็เชิญเจริญพรมาดูกันได้ที่วัดหัวกระบือนะคุณโยมนะ
ครับสาธุครับหลวงตาครับได้ฟังพระเอ็มเล่าเกี่ยวกับสวนเกษตรแล้วกิจกรรมที่พระเอ็มได้ปฏิบัติตามนโยบายของหลวงตา
จ้ะเจริญพร
หลวงตารู้สึกภาคภูมิใจอะไรบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าคือพระสงฆ์สมณเณรหรือว่า บุตรหลานของโยมที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนาแล้วท่านก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยไม่ได้นิ่งดูดายก็ปฏิบัติกิจหน้าที่ของพระ บิณฑบาตโปรดสัตว์ทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาแล้วก็เมื่อมีเวลาว่างก็ใช้เวลาว่างนั้นมาช่วยกันพัฒนา วัดวารามให้ เจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับนะสิ่งก่อสร้างถาวรวัตถุในวัดหัวกระบือนี้ก็ได้อาศัยกำลังพระสงฆ์สมณเณรส่วนหนึ่งที่ช่วยกันพัฒนา สร้างกุฏิสร้างห้องน้ำห้องสุขาและสิ่งก่อสร้างต่างๆนี่ก็ได้อาศัย พระสงฆ์สมณเณรหรือบุตรหลานของโยมที่ขวากเข้ามาบวชเป็นพุทธบุตรบุตรพุทธเจ้าแล้วก็มาช่วยกันพัฒนา สิ่งก่อสร้างต่างๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เนี่ยไปช่วยกันทำ โครงการ เกษตร หนองนาเป็นการสนอง โครงการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเรานี่พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสตรัสว่าเรื่อง โครงการเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าอยู่อย่างพอมีพอกินพอใช้ แล้วก็เมื่อพระสงฆ์องค์สมณเณรบวชมาแล้วก็เนี่ยได้ สนองโครงการของพระองค์ท่าน แล้วก็อีกประการหนึ่งก็จะได้ สอนเด็กนักเรียนนักศึกษาให้มาศึกษาวิชาความรู้ในด้านการเกษตรนี้ด้วยก็ต้องขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าพระสงฆ์ทุกๆรูปที่บวชมาแล้ว ได้ไม่ได้ปล่อยให้วันเวลาล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าพระประโยชน์ทำกิจหน้าที่ของสงฆ์ครบถ้วนบริบูรณ์แล้วก็ยัง <coughs> ช่วยกันพัฒนาวัดวารามให้เจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับก็ขอเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงตาครับหลวงตาครับใกล้จะถึงวันที่1วันกตัญญู นะครับที่หลวงตาได้ทำมาทุกๆปีนะครับตอนนี้สามารถที่จะสมัครมาบวชได้
เจริญพร
เลยไหมครับหลวงตา
ก็ขอเจริญพร งาน วันกตัญญูหรืองานบวชนาคหมู่ณที่วัดหัวกระบือนี้ก็ เริ่มจัดกันมาเป็นเวลาถึงปีที่5ปีนี้ปีที่5เท่าไหร่12 แล้ว
ปีที่ 52
51ผ่านไปเป็นปีที่52ก็ ญาติโยมท่านสาธุชน ที่มีบุตรหลานจะกวากเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสหรือว่าเข้ามาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นพุทธเจ้าได้มีโอกาสมา ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็เนี่ยช่วงนี้โยมก็ นำบุตรหลานมากวากได้แล้วนะก็ขณะนี้ก็มี ญาติโยมท่านสาธุชนนำบุตรหลานมากวากแล้วจำนวนหนึ่งนะที่ทาง กองงานเลขาหรือว่าสำนักงาน กองงานเลขาก็ได้รับไว้แล้วส่วนหนึ่งฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ที่มีบุตรหลานจะกวากเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสหรือว่าบวชเป็นพุทธบุตรพุทธเจ้าก็ขณะนี้นำมากวากได้แล้วนะก็ ยังเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันนะก็ จะถึงกำหนดงานวัน บรรพชาอุปสมบทแล้วฉะนั้นและงานวันบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่นี้ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ไม่มีบุตรหลานจะกวากเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสหรือว่ามาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าก็มีโอกาสมีกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรนะโยมมาร่วมมารับมาเป็นเจ้าภาพ ให้กับนาคบางนาคนั้น พ่อแม่ ล่วงลับดับชีพแล้วหรือพ่อแม่ยากจนขัดสน เราก็มา เป็นเจ้าภาพในการ บรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่เรื่ององค์สมณเณรในพุทธศาสนาก็เชื้อเชิญเจริญพรได้นะ
คุณผู้ชมท่านใดสนใจเผยแผ่พระพุทธศาสนาหรือแนะนำรายการวัดวาอารามต่างๆสามารถติดต่อมาได้ที่กองงานเลขาวัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร เบอร์โทรศัพท์ 087-500-5800 นะครับ หลวงตาครับท้ายสุดของรายการอยากให้หลวงตาให้พรญาติโยมที่กำลังรับชมรายการสายธารแสงธรรมณขณะนี้ครับ
เจริญพร ก็ญาติโยมท่านสาธุชนรายการสายธารแสงธรรม ก็ได้คุยกับญาติโยมท่านสาธุชนมาก็ คงจะพอสมควรแก่เวลาแล้วในท้ายที่สุดนี้ กล่าวพร้อม ท่านพระ สมุ คุณากรและท่านพิธีกรและช่างกล้องช่างภาพช่าง ตัดต่อก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยาและทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกกล่าวขอกราบรัตนาขออัญเชิญท่าน เสด็จลงมาช่วยแผ่บารมีปกป้อง คุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอญาติโยมท่านสาธุชน ที่รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้และก็ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอญาติโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงปราศจากทุกโศกโรคภัยและขอจงแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และขอโยมจงมีความเจริญรุ่งเรืองและมีความร่มเย็นอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน จะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด ถ้าหากว่าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยสิ่งที่ควรและไม่เหลือวิสัยแล้ว ก็ขอความปรารถนาของโยมนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกประการเทอญ
สา
ขอเจริญพร
ธุ สาธุ สาธุ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।